หลังนี้บ่ธรรมดาครับผม นั่นครับ นั่นครับ โอ้ บ่หน่อยพี่น้อง หลังนี้บ่หน่อยครับผม บ่หน่อย บ่หน่อยพี่น้อง หลังนี้บ่หน่อย นั่นครับผม โอ้ หลังนี้บ่หน่อยเด้พี่น้อง มีอยู่ครับผม นี่ครับ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ โอเคครับผม ลืมครับ นี่ครับผม ได้แจ่วอยู่พี่น้อง ได้แจ่วอยู่ครับผม เช้านี้สิพามายามกุ้งครับผม เมื่อวานมาดักกุ้งไว้ครับผม หมายใหม่ครับผม นี่ครับพี่น้อง น้ำขอดน้ำแห้งแล้วครับผม หมายแบบนี้แหละครับผม ที่เด็ดเลยครับ กุ้ง ปลาซิว ปลาขาวนาสิหลายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม มาลุ้นนำกันหลังแรกครับ หลังแรกอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง คืนฝนตกครับผม คืนนี้ฝนตกคราวหนึ่งครับ หมายนี้ยังบ่ได้ใส่จักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งมาใส่เทื่อแรกเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม มีเสียงหยังบ่ เอ้ย มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับผม มีทั้งหอยทั้งกุ้ง โอ้ ว่ามันมีหน่อยบ่หน่อยตัวนี้พี่น้อง นี่ครับผม หอยก็มีพี่น้อง กุ้งก็โอเคอยู่ครับผม กุ้งได้การอยู่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมอันนี้ลืม ฮบให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ฮบให้เบิ่งนำก่อน ลืมครับ นี่ครับผม ได้แจ่วอยู่พี่น้อง ได้แจ่วอยู่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังต่อไปครับผม มาเบิ่งกันหลังต่อไปครับผม ต่อมาครับ อยู่นี่ครับผม ลุ้นนำกันครับ มีเสียงบ่ แต่มีกุ้งต้องเสียงสู้เสียงสาเด้อพี่น้อง หลังนี้ก็มีแน่ครับผม นี่หอยมีสู่หลังพี่น้อง <laughs> โอ้ หลังนี้บ่หน่อยเด้พี่น้อง มีอยู่ครับผม นี่ครับ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ โอเคครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม พอมีอยู่พี่น้อง กุ้งก็พอมีครับผม เบิ่งหลังนี้นำกันครับ มีบ่ โอ้ย ปลาขาวน้อยพี่น้อง เข้าบ่ หอยคือเก่า กุ้งก็มีพี่น้อง กุ้งหลายอยู่ครับ โอ้ หลังนี้บ่ธรรมดาครับผม นั่นครับ นั่นครับ โอ้ บ่น้อยพี่น้อง หลังนี้บ่น้อยครับผม บ่น้อย บ่น้อยพี่น้อง หลังนี้บ่น้อย นั่นครับผม โอเคครับ ผ่านไปสามหลังครับพี่น้อง เอาเรื่องอยู่เด้อครับ ได้หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บหอยออกครับผม โอเคครับ เบิ่งกันหลังต่อไปครับผม มาลุ้นกันต่อหลังนี้ครับผม มาลุ้นนำกันครับผม พอมีกุ้งอยู่พี่น้อง ห้วยนี่ พอมีอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายพี่น้อง หลังนี้ก็มีน้อยหนึ่งนี่พี่น้อง <laughs> โอเคครับผม มาลุ้นหลังนี้นำกันครับผม มีบ่ หลังนี้ทรงมีอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง นี่ครับผม พอมีอยู่พี่น้อง มีหอย มีกุ้ง มีปลา โอเคครับ หลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ อ้าว นี่เด้พี่น้อง เอาเรื่องอยู่ครับผม ได้อยู่เด้อครับ นี่ครับผม โอเคครับ มาลุ้นต่อกันนะผม เป็นจังไดครับหลังนี้ นั่นพี่น้อง ได้อยู่ครับ นี่ โอเคครับผม มาลุ้นต่อหลังนี้นำกันครับ สิว้าวบ่พี่น้อง ว้าวบ่หลังนี้ ได้อยู่เด้อพี่น้อง หลังนี้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับผม ได้การอยู่พี่น้อง หลังนี้ก็ได้การอยู่นะครับ โอเคครับ มาเบิ่งหลังสุดท้ายนำกันครับผม หลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ หอย โอ้ ช่วงมีกุ้งพี่น้อง นี่ครับผม มีอยู่พี่น้อง แต่บ่หลายครับ โอเคครับ มาอัปเดตผลงานนำกันครับผม มาเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง นี่ครับ กุ้งอยู่ข้างใต้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเลือกให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับพี่น้องพี่นี่ พอได้อยู่ได้กินครับผม นี่ครับผมเลือกแล้วครับ พอได้ป่นได้แจ่วได้ก้อยอยู่พี่น้อง โอเคครับผม มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ครับผม